สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการถอดขั้วแบตแล้วก็ใส่ขั้วแบตนะครับ วิธีการนะครับคือใส่ยังไงให้ถูกต้องนะครับ หรือถอดยังไงให้ถูกต้องนะครับ ขั้นแรกครับนี่ครับคือขั้วลบนะครับ หรือสายดินเรานะครับ เราตอนถอดเราก็ทำการถอดสายดินหรือขั้วลบก่อนนะครับ นี่ครับก็ถอดแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราถอด ขั้วลบเสร็จแล้วเราค่อยมาถอดขั้วบวกนะครับ ก็วิธีการนี้นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมนะครับอาจจะ คิดไม่ถึงนะครับว่าการถอด ต้องถอดขั้วไหนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดผิดขั้วนะครับ โอกาสที่ไฟจะ spark นะครับ มีเยอะนะครับ ถ้า spark แล้ว แบตเราก็อาจจะเสื่อมคุณภาพลงนะครับ บ่อยๆนะครับถ้าทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ อาจจะระบบไฟในรถเรานะครับ เสียนะครับ ก็ตอนใส่นะครับ เราก็ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการใส่เราใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ นี่ครับก็ ท่านผู้ชมก็จำไว้นะครับ เวลาถอดขั้วลบก่อนครับ แล้วก็เวลาใส่ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ โอกาสที่ไฟจะ spark นั้น ไม่มีครับหรือมีอาจจะน้อยมากนะครับ ดูครับ แล้วผมก็จะใส่ขั้วลบทีหลังครับนี่ครับ ก็จะ ไม่มีไฟ spark นะครับ ผมจะใส่ให้ดู 2-3 รอบเลยนะครับ นี่ครับก็ไม่มีไฟที่จะ spark ออกมานะครับ นี่ครับก็จำไว้นะครับ เวลาถอดขั้วลบก่อนนะครับ แล้วเวลาใส่ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ